สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี คุณจะได้พบเจอกับเรื่องใดบ้าง วันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ยิปซีค่ะ เป็นไพ่ทาโร่ทั้งคู่เลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละราศีถ้าไม่แน่ใจไปดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะอลิส pin ไว้แล้วเรียบร้อย จะดูแบบลัคนาหรือว่าแบบราศีก็ได้ค่ะ ดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ โอเค อลิสขอ 5 ใบแรกนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นะ ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็นไพ่4เหรียญค่ะ โอเค ใบที่ 2 เป็นไพ่7เหรียญ ใบที่ 3 นะคะ เป็นไพ่เดสนะคะ ขึ้นมาจนได้ชาวกันย์ แล้วก็เป็นไพ่4ถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่2ถ้วยค่ะ โอเค จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไพ่เดสขึ้นมาเนี่ยเกือบทั้งปีเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะ หรือว่าเป็นชาวมีนเนี่ย อาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของดาวราหูนะคะ เดี๋ยวอลิสมาพูดนะไพ่เดสขอไพ่เหรียญก่อนนะคะ4เหรียญกับ7เหรียญขึ้นมา ใครที่ต้องการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ ศึกษาให้ดีซะก่อนเพราะไพ่4เหรียญเนี่ยมันขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลย มันเป็นไพ่ของการเก็บออมเงินนะคะ การงดลงทุนอะไรแบบนี้ ถามว่าลงทุนได้ไหมได้นะคะ แต่ศึกษาให้ดีหรือว่าปรึกษาคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเราก็ได้ค่ะนะแล้วไพ่7เหรียญก็ขึ้นมาเนี่ย7เหรียญคือการได้รับรางวัลผลตอบแทนจากการที่คุณทำงานหนักก็ได้ ส่วนใหญ่นะขอยกตัวอย่างนะคะ เช่นเงินโบนัสแบบเนี้ยอย่างคุณไม่คิดว่ามันจะได้หรอกเนี่ยได้นะคะ7เหรียญขึ้นมา หรือการลงทุนลงแรงอะไรบางอย่างนะเราได้รางวัลผลตอบแทนนะคะ7เหรียญไพ่เดสขึ้นมาค่ะเดสไม่ต้องกลัวนะมันคือการพลิกร้ายนะคะ จากร้ายกลายเป็นดีอะไรบางอย่าง การที่คุณผิดหวังก็ได้ ส่วนใหญ่มันคือความรู้สึกนึกคิดนะความผิดหวังความเจ็บปวดกับอะไรบางอย่างนะคะ มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะ มันจะไม่ได้แบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือภายใน1วันหรือ2วันนะคะ มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี แต่ว่าระวังนิดนึงนะคะไพ่เดสขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสุขภาพหรือว่าอุบัติเหตุ หรือว่าญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยไข้อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะนะแล้วยิ่งดาวราหูนะคะมันเล็งลัคนาราศีคุณอีกเนี่ยดาวราหูมีข้อดีมากมายเลยเกี่ยวกับด้านต่างประเทศงานออนไลน์นะคะ แต่ว่า ถ้าสมมุติว่ามาจากเรือนอรินะ ระวังเรื่องปัญหาสุขภาพนิดนึงนะคะ หรือว่าความคิดมากความวิตกกังวลแบบนี้ก็ได้แล้วสี่ถ้วยเนี่ยมันก็ดันขึ้นมาอีกเนี่ยเกี่ยวกับสภาพจิตใจนะคะสี่ถ้วยหมายความว่าการหงุดหงิดเซ็งนะคะ รู้สึกเบื่อเบิร์นเอาไม่อยากจะทำอะไรก็ได้ ถ้าเกี่ยวกับด้านความรักเนี่ยสำหรับชาวกันย์บางท่านนะ อาจจะมีความหงุดหงิดคนรักก็ได้นะคะ รักที่ไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าขาดการดูแลเอาใจใส่จากคนรักก็ได้ค่ะสี่ถ้วยมันเลยขึ้นมานะ แล้วสำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้เพราะไพ่สองถ้วยมันขึ้นมาค่ะ คือการพบคนที่ชอบคนที่ใช่ การสมหวังในความรัก หรือว่าเป็นไพ่ของการเดทกันก็ได้นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ก่อนถึงสิ้นปีคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยวไปเดทนะคะ ไปสังสรรค์กับคนรักมากยิ่งขึ้นก็ได้ พอสองถ้วยมันขึ้นมานะคะ โอเค อลิสขออีก 5 ใบให้กับชาวลัคนาราศีกันนะ ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็นไพ่5ถ้วยบางคนมีเกณฑ์ได้ลาจากนะคะ เราไพ่ Death ก็ขึ้นมาอีก ไพ่ใบที่2นะคะ Hangman นะคะ เนี่ย Hangman นะเพื่อนๆนะคะ ชาวกันย์นะคะ ในปีนี้คุณจะจับได้บ่อยๆเลยนะ ที่อลิสจะจดสถิติไว้นะคะ มีไพ่ Death มีไพ่ Hangman แล้วก็เป็นไพ่9ดาบค่ะอาการคิดมากวิตกกังวลการเจ็บป่วยอะไรแบบนี้ หรือว่าคุณต้องการหลุดพ้นออกมาจากความทุกข์หรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เราเป็นไพ่ Justice โอเค ขึ้นมาค่ะ ไพ่ King ถือดาบนะคะ แล้วก็เป็นไพ่9ถ้วยนะคะ โอเค เป็นไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่5ถ้วยขึ้นมาสำหรับบางคนนะ อลิสขออนุญาตอ่านเลยนะคะ มีไพ่ Death ขึ้นมา จุดจบ ending อะไรบางอย่าง ความเจ็บปวด การพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ มีไพ่5ถ้วยขึ้นมา บางคนอาจจะมีการได้เลิกลา ราจากพลัดพรากนะคะ จากแฟน แล้วยิ่งมีไพ่ Justice ขึ้นมาอีกเนี่ย Justice ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับทนายความกฎหมาย บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เซ็นนิติกรรมนะคะ ใบหย่าอะไรพวกนี้ก็ได้นะ หรือว่า5ถ้วยเนี่ย การที่คุณทำงานหนักทำงานเหนื่อยอาจจะไม่มีเวลาอยู่กับแฟน ไม่มีเวลาสวีทหวานกันก็ได้นะคะ 5ถ้วยแล้วก็4ถ้วยเนี่ยมันเลยขึ้นมาค่ะ หรือว่าจะบอกเป็นรักทางไกลก็ได้นะ คุณไม่ได้อยู่ด้วยกันเยอะ จะข้ามประเทศหรือว่าข้ามจังหวัด เพราะฉะนั้นน่ะมันคือความคิดถึงนะคะ ความคิดถึงความเหงาแฟนก็ได้ 5ถ้วย แล้วเป็นไพ่ Hangman นะคะ ขึ้นมาบ่อยมากๆให้กับชาวกันนะคะ Hangman คือการรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ การสูญเสียอะไรบางอย่างก็ได้ การคิดมาก การวิตกกังวล สุขภาพไม่ดีก็ได้ค่ะ เอางี้เดี๋ยวอลิสนะจะขอมาเปิดพลังงานไพ่ใบนี้นะคะ อีกหนึ่งสำรับเลยว่า Hangman คือการรอคอยอะไร แล้วคุณจะสมหวังไหม เกี่ยวกับการรอคอยนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นชาวกันนะคะ จนถึงปีหน้าก่อนที่ดาวราหูมันจะย้ายเนี่ย ประมาณช่วงเดือน พฤษภาคมนะคะ ระวังเรื่องปัญหาสุขภาพ อาการวิตกกังวล อาการนอนไม่หลับก็ได้เนี่ย Hangman นะคะ มันเลยขึ้นมา Justice ค่ะเรื่องงานน่ะเด่นมากๆเลยนะคะ Justice ใครที่กำลังสอบแข่งขันทางสายงาน การสอบบรรจุ การจับงานใหญ่นะคะ เนี่ยคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะว่า Justice มันขึ้นมา หรือว่าก่อนถึงสิ้นปีนี้คุณอาจจะมีการทำนิติกรรมอะไรเกี่ยวกับกฎหมายเยอะเอาซะหน่อยนะคะ การเซ็นเอกสารอะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นก่อนคุณจะเซ็นอะไรอ่านให้รอบคอบนะคะ ระวังให้ดี มันจะได้ไม่มีปัญหาเนี่ย แล้วยิ่งเดสมันขึ้นมาอีกนะ มันจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคตนะคะ หรือว่าบางคนอย่างที่บอกเลยอาจจะมีการเซ็นนิติกรรมเพื่อจบอะไรบางอย่างนะ หรือว่าการที่คุณน่ะรอคนที่ มีอำนาจนะคะจรดปากกาเซ็นเพื่อ approve เพื่ออนุมัติอะไรบางอย่างก็ได้ คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จค่ะ หรือว่าการเรียนการศึกษาต่อเนี่ยเด่นมากๆเลยนะคะ justice มันขึ้นมานะ การสอบแข่งขันอะไรพวกนี้ แล้ว King ถือดาบขึ้นมานะคะ King ถือดาบเนี่ยมันเหนื่อยแน่นอนนะคะ จับดาบมาเมื่อไหร่นะ ดาบนะคะคืออุปสรรค คือความเครียด คือความอดทน คือภาระหน้าที่ เพราะฉะนั้น King ถือดาบขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้ความอดทนในการต่อสู้ฝ่าฟันนะนะคะ คุณถึงจะผ่านแล้วก็ประสบความสำเร็จไปได้ได้ทุกด้านเลย การงานการเงินความรัก หรือแม้กระทั่งชีวิตทั่วๆไป หรือแม้กระทั่งความรู้สึกนะคะนะแล้วก็เป็น Nine of Cups ค่ะ Nine of Cups เนี่ยคือการสุขสมหวังอะไรบางอย่าง ส่วนใหญ่มันคือด้านความรักนะแล้วยิ่งมีไพ่สองถ้วยสำหรับชาวกันย์นะคะเนี่ยบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักอย่างที่บอกการเดทกันนะคะไพ่ใบนี้คือฝันที่เป็นจริง ได้เจอคนที่ชอบคนที่ใช่หรือว่านะคะ ได้เจอพ่อม่ายเนี่ยเด่นมากๆเลยนะพ่อม่ายหรือว่าแม่ม่ายนะคะ9ถ้วยมันเลยขึ้นมานะ หรือว่าเป็นรักซ้อนจริงๆไพ่หนึ่งใบเนี่ยมีหลายความหมายแล้ว9ถ้วยเนี่ยมันมีหลายความหมายมากๆเลยสำหรับบางคนก่อนหน้านี้ คุณอาจจะได้เจอรักซ้อนมาหรือเปล่านะคะแล้วมันยิ่งมีไพ่ Death ขึ้นมาเนี่ยแล้วFive of Cups นะคะการลาจากมันขึ้นมาอีกนะโอเคอย่างที่อลิสบอกเลยค่ะขอพลังงานใบนี้นะคะ เป็นไพ่ major ที่เด่นมากๆเลยตอนแรกกะว่าจะจับ Justice นะคะ ขอ Hangman ดีกว่านะคะ การรอคอย อะไรบางอย่างนานมากๆนะคะ หรือว่าการอยู่แบบไร้วิญญาณ ความทุกข์ในจิตใจ ความเจ็บปวดนะคะ ปัญหาเรื่องสุขภาพ การคิดมาก การนอนไม่หลับก็ได้นะคะ คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ไหม เดี๋ยวนะอลิสขออนุญาตนะคะ ขอ 5 ใบเท่านั้นนะคะ ให้กับไพ่ Hangman นะคะ6ใบละกันนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่2ถ้วย คุณรอคอยความรักอยู่หรือเปล่า ชาวกันย์ที่กำลังโสดนะคะ2ถ้วยขึ้นมาถึง2ใบเลย หรือว่าเดี๋ยวอลิสขอมาเปิดหมดก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวมาอธิบายนะ ใบที่2นะคะ เป็นไพ่9ดาบเนี่ยขึ้นมานะคะ ทั้ง9ดาบนะ ไพ่4ถ้วยแล้วก็ Hangman นะคะ คือความคิดมาก ความวิตกกังวล กลัวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงไพ่1เหรียญค่ะ บางคนรอโชคลาภนะคะ อัศวินถือดาบแล้วก็เป็นไพ่ Hangman ขึ้นมาติดๆเลยดูสินะคะ โอเค การรอคอยนะคะ การเปลี่ยนงานก็ได้ ไพ่ Hangman นะคะ การเปลี่ยนงาน การรอคอยคนรักกลับก็ได้นะคะ แล้วยิ่งมีไพ่5ถ้วยเนี่ย อาจจะด้วยระยะทางนะคะทำให้ไม่ได้อยู่ด้วยการรอคอยคนรักกลับ หรือว่าการรอคอยความรัก การรอคอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับด้านการเงินจริงๆอ่ะขึ้นมาทุกด้านเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่2ถ้วยค่ะสำหรับคนโสดบางคนเนี่ยอาจจะรอคอยความรักนะ ดูนะ2ถ้วยขึ้นมาถึง2ใบเลยนะคะ หรือว่ารอคอยอยากให้แฟนกลับมาง้อกลับมาคืนดี หรือว่าอยากให้แฟนแบบเอาใจใส่อะเอาอกเอาใจเรามากขึ้นสวีทหวานกับเราบ้าง เพราะว่าไพ่เนี่ยคือไพ่ของการเดทกันนะคะแล้วไพ่ใบที่2ขึ้นมาเป็นไพ่9ดาบ คุณอยากจะหลุดพ้นหรือเปล่าออกมาจากความเครียด ความวิตกกังวล ความไม่แน่นอน กลัวกับความไม่แน่นอน กับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวกันย์นะช่วงราหูเล็งนะคะ ระวังเรื่องความคิดมากหรือว่าอาการเจ็บป่วยได้เนี่ยไพ่นะขึ้นมานะคะ ทั้งแฮงแมน9ดาบแล้วก็ไพ่4ถ้วยเนี่ยคือความเซ็งการนอนไม่หลับนะคะ ความคิดมากแบบนี้แล้วก็เป็นไพ่1เหรียญนะคะรอคอยโชคลาภบุญหล่นทับเนี่ยไพ่ใบนี้เด่นนะคะ การซื้อหวยลอตเตอรี่ การประสบความสำเร็จในหน้าที่การเงินนะคะ เด่นมากๆ หรือว่าคุณกำลังรอคอยคู่ค้าคู่สัญญา หรือว่าคู่ทำธุรกิจทำนิติกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วไม่ยิ่งมีจัสติสขึ้นมาอีกเนี่ยรอเขาเซ็นปากกานะคะ อนุมัติอะไรบางอย่างหรือเปล่าไพ่1เหรียญมันขึ้นมาด้วย หรือว่ารอเงินก้อน รอเงินมรดก รอเงินจากการขายที่ขายบ้านแบบนี้ได้หมดเลยค่ะนะแล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือดาบค่ะเหนื่อยแน่นอนนะคะ ถือดาบมาทั้งคู่เลยทั้งคิงทั้งอัศวินนะคะ การถือดาบขึ้นมานะ จับดาบมันต้องต่อสู้มันต้องฟาดฟัน มันต้องใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่จะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่ามีข้อดีนะทั้งคิงแล้วก็อัศวินขึ้นมา ส่วนใหญ่มันจะผ่านพ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาเน้นเลยนะคะแฮงแมนก็ขึ้นมาอีก การรอคอยค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะกับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ตรงไม่ตรงกับเพื่อนๆ มาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ